ก่อนได้นะครับ ครับก็ถุงที่เราใช้ก็ประมาณสองคืบนะครับ เป็นถุงเพาะชำนะครับ แล้วความกว้างก็ประมาณ สี่นิ้วนะครับ สามนิ้ว สี่นิ้ว เวลาคลี่ออกมาแล้วมันจะอยู่ที่ประมาณสี่นิ้วครึ่งนะครับนะฮะ ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ว่าจะเอากว้างหรือแคบนะครับ แต่ของผมทำขายนะครับ ก็ใช้ประมาณนี้นะครับ ก็พับขอบมันนะครับ เนี่ยพับขอบเราดึงให้เรียบร้อยนะครับ นะครับ ถ้าบอนเรามันไม่สูงมากเราก็พับลงไปอีกนะครับ ตามความสูงของบอนนะครับ อีกอย่างหนึ่งยิ่งพับเยอะขอบปากมันก็จะยิ่งแข็งแรงนะครับ ภาพมันหลุดเฟรมนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนถ่ายไม่ได้เช็คนะครับ แต่ก็ยังคงคงพอเข้าใจนะครับ ครับ เสร็จแล้วก็เอาดินรองนะครับ ดินรองไปประมาณสามข้อมือนะครับ สามข้อมือแล้วก็แทกให้แน่นๆ แล้วก็เอาบอนลงนะครับ วางบอนลงไปแล้วก็เอาดินกลบอีกทีหนึ่งนะครับ กลบประมาณสัก คืบกว่าๆนะครับ แล้วก็กระแทกให้ แน่นๆนะครับ แล้วเขาจะทรงตัวอยู่ได้นะครับ ใบเขาจะไม่ตกนะครับ มันไม่เหมือนกับเราปลูกในกระถางหรือว่า เพราะว่าปัญหาของผมคือผมต้องเคลื่อนย้ายบ่อย บางทีผมต้องไปขายตลาดนัด บางทีผมก็ ย้ายส่งลูกค้าอย่างนี้นะครับ มันก็เลยต้องหาวิธีที่แบบ คือค่อนข้างจะสงวนหรือว่ารักษา สินค้าเราให้อยู่ในสภาพที่แบบ เพอร์เฟกต์ที่สุดนะครับ เราก็พับพับพับอย่างนี้นะครับ ถ้าใครอยากให้แข็งแรงครับ ก็ใช้ตอกหรือว่าก้านมะพร้าวหรืออะไรก็ได้นะครับ ถักเข้าไปนะครับ แต่อันนี้ผมสาธิตด้วยการใช้กิ่งมะขามข้างข้างๆนี่แหละครับ ทำนะครับ ครับเราพับแล้วเราก็สอดเข้าไปแล้วก็ ขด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 ไว้นะครับ อันนี้ก็คือเดี๋ยวจะปลูกให้ดูก่อนนะครับ ใส่ลงไป อันนี้เป็นกวักโพธิ์ทองนะครับ ถ้าใครต้องการก็ทักเข้ามาได้นะครับ ที่สวนมีนะครับ แต่ตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ แต่กวักโพเงินเนี่ยเยอะครับ ต้นเล็กมีประมาณสิบกว่าต้น และต้นใหญ่ก็กำลังแตกกอนะครับ แทกกระแทกกระแทกลงไปแล้วก็ใช้ก้านนี้สอดเข้าไปข้างในนะครับ นะครับ แล้วก็ม้วนม้วนม้วนให้มันเป็นวงกลมถักเข้าไป เพราะว่ามันมันเด้งออกมาไม่ได้อยู่แล้วมันมันถูกพลาสติกรั้งไว้ข้างในนะครับ จริงๆแล้วมันต้องใช้ตัวอ่อนกว่านี้นะครับ แต่ว่าผมไม่มี วัสดุ ก็เลยหยิบจับวัสดุข้างๆตัวนี้แหละครับ มาทำให้ดูนะครับ เป็นแนวทางนะครับ ถ้าให้ดีก็เหลาไม้ ตอกหรือว่าอะไรก็ได้นะครับทำ หรือว่าใครมีลวดก็ใช้ลวดก็ได้นะครับ แต่ลวดนี่มันเวลา เราหยิบจับมันจะบิดเบี้ยวไปตามรูปทรงนะครับ แต่ถ้าพวกไม้พวกอะไรนี่มันจะไม่บิดเบี้ยวนะครับ เพราะมันเป็นไม้นะครับ ได้รูปทรงไหนมันก็รูปทรงนั้น แต่ว่าเราต้องใช้ความยาวแล้วก็ ความอ่อนความแข็งเสมอต้นเสมอปลายนะครับ แล้วเราก็ถักเข้ามาเป็นวงกลมนะครับ อันนี้ผมใช้ ผมใช้การก้านมะขามนะครับ ถัก ทำให้ดูเป็นแนวทางนะครับ ถ้าเราอยากได้แข็งแรงอีก เราก็พับเข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ พับถุงอีกชั้นหนึ่ง อีกทบหนึ่ง มันก็จะยิ่งแข็งแรง ก้านไม้ก็ไม่สามารถดีดออกมาได้นะครับ แล้วก็มันจะช่วย รับขอบ รับก้านบุก้านบอนไม่ให้มันล้มแผลนะครับ อันนี้ผมจะทำให้ดูเป็นแนวทางนะครับ พับเข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ แข็งแรงไหมครับ ทีนี้มันก็ไม่หุบเข้านะครับ เวลาเรารดน้ำต้นไม้มันก็ไม่หุบเข้านะครับ แถมรูปทรงสวยด้วยนะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ ก็เอามาแบ่งปันกันนะครับ กระแทกกระแทกลงไปให้มันแน่นนะครับ ถ้าดินเราดีไม่ต้องกลัวว่าดินมันจะแน่นนะครับ ถึงเวลามันจะร่วนซุย ของผมดินผมทุกถุงไส้เดือนจะทำหน้าที่พรวนดินให้เรียบร้อยครับ มันก็เลยร่วนซุยทุกอันนะครับ นี่ครับทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่าง อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมทำไว้แล้วนะครับ นั่นก็คือบอนฮกหลงนะครับ อันนี้เขียวๆที่เห็นอยู่นี่เป็นกวักนะครับ นี่ อันนี้เป็นฮกหลงนะครับนะครับ ผมทำไว้ อันนี้มีหัวแล้วนะครับ ถามว่าใส่ถุงเล็กๆแบบนี้มันมีหัวไหม ไม่ต้องกลัวครับ หัวใหญ่เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับเพศกับวัย ขึ้นอยู่กับช่วงวัยของมันเองนะครับ ถ้าช่วงที่มันลงหัวมันหัวใหญ่อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ นี่นะครับ ถ้ากระถางก็ต้องใช้เป็นกระถางก้นลึกนะครับ แล้วก็วาง ตัว บอนโคนบอนไว้ให้ล่างสุดนะครับ เพราะว่า ขอบกระถางจะช่วยรับใบของมันไว้ ใบมันจะได้ไม่ตกแผะนะครับ เราก็จะไม่จำเป็นต้องมานั่งค้ำนะครับ นี่คือเทคนิคนะครับ
ครับนี่ก็จะเป็นการถ่ายเอ่อแก้จากเมื่อวานนี้ครับเนื่องจากมันหลุดเฟรมนะครับ ก็เลยจะถ่าย ซ่อมให้นะครับ แล้วก็ดูกันแบบเร็วๆนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับแล้วค่อยเข้าเนื้อหากันต่อนะครับ นี่เป็นการทำงานจริงนะครับ เราเปลี่ยนถุงจากถุงเล็กมาเป็นถุงใหญ่นะครับ เพื่อว่าที่จะให้เขาเติบโตไปในอนาคตนะครับ ครับถ้าเกิดมันตกค้างจากการขายเราก็จะกลายเป็นบอนหัวนะครับ สำหรับในการขยายพันธุ์ในฤดูต่อไปหรือว่าการขายหัวนะครับ
อันนี้เป็น เอ่อ เป็นเจ้ากรุงไกเซอร์นะครับ มันสูงแล้วนะครับ เมื่อก่อนมีถุงอะไรก็ใส่นะครับ ไม่ได้ซีเรียส ก็ถึงเวลาก็มาเปลี่ยนนะครับ ถ้ามีถุงมาเราก็มาเปลี่ยน ที่นี่เป็นถุงเก่าของเมื่อวานนี้นะครับ นี่มันต้นมันใหญ่มันสูงแล้วก็ขยับขึ้นมา แก้ขึ้นมา ขยับลงไปเลยนะครับ ปั้นให้มันได้พอดี เราใส่ตั้งแต่เล็กๆก็ได้นะครับ ปุ๋ยคอกให้มันหน่อยนึง พวกบอนนี่ไม่ชอบปุ๋ยคอกนะครับ โอเคแล้วครับเนี่ย ได้แล้วครับ คือ ถ้าเราใส่ถุงแบบนี้ เวลาเราจะส่งออนไลน์มันก็ส่งง่ายนะครับ เราต้องการลดน้ำหนักเราก็แค่ควัก เอาพวก ดินออกแล้วก็ยัดเป็นกระดาษแทนนะครับ มันก็จะเบาขึ้นนะครับ อัตราการส่งมันก็จะน้อยลงนะครับ อัตราค่าขนส่ง นี่เป็น กวนอิมนะครับ ถุงก็ความกว้างของถุงก็ สามนิ้วนะครับ ความยาวก็ประมาณหนึ่งฟุต ถ้ามัน ต้นมันเตี้ยเราก็ขยับลงพับลงไปอีกหนึ่งชั้น อาจจะพับไปสองสามก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับ อันนี้มันมีอยู่แล้วนะครับ มันมีดินอยู่แล้วนะครับ ก็เติมปุ๋ยด้วย จริงๆในดินนี้ก็มีปุ๋ยอยู่แล้วนะครับ เราใส่เพิ่มเข้าไปให้มัน ก็เอาดินออกหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าจะได้ใส่ง่ายนะครับ อ่า ถ้าอย่างนี้ถ้ามันสูงไปอย่างนี้เราก็พับลงได้นะครับ เอาไว้ให้มัน เอาไว้ให้ลำต้นมันสูงขึ้นมาอีกเราค่อย เราค่อยพับกลับคืนมานะครับ ครับแน่นแล้วครับ คือดินดินพวกนี้มันเป็นดินที่เราหมักเสร็จ วัชพืชนะครับ มันจะมีความโปร่งของมันอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเวลาเปียกน้ำมันก็อาจจะเหนียวๆบ้างนะครับ แต่ถ้าเวลาแห้งมันก็จะแตกออกจากของ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับ ที่เห็นผมก็แทกแล้วก็ค้ำแล้วด้วยนะครับ ก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เผื่อว่าใครที่ ปลูกบอนแล้วไม่อยาก ค้ำบอนนะครับ แล้วก็ เป็นอีกเทคนิควิธีหนึ่งที่เราเลี้ยงเอาหัวนะครับ ไว้ขายหน้าแล้งนะครับ คือพอเราทำแบบนี้แล้วเราก็ไปไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันนะครับ คอยพับ คอยคลายถุงให้มันสูงขึ้นมาหน่อยนึงแค่นั้นเองนะครับ ก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ วิธีการง่ายๆ ตามสโลแกนของสวนโนนหอมสุขใจนะครับ เรื่อง ยากๆอย่าถามผมนะครับ ถ้าเรื่องง่ายๆมาถามผมได้นะครับ แล้วก็การทำงานก็อาจจะไม่สวยหรูนะครับ เพราะว่าเป็นการทำงานสดนะครับ ผิดพลาดก็ขออภัย ถ้าอย่างนั้นก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ค่าส่งต่างหากนะครับ ถ้าท่านอยากรู้ว่ามีหัวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะ เปิดหัวให้ดูนะครับ ไซส์นี้มีหัวหรือยังนะครับ มันเป็นบอนผ่าหัวเมื่อช่วงต้นฤดูกาลนะครับ หัวก็ยังได้ไม่เยอะนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ หัว เพราะว่าเป็นบอนต้นฤดูกาลนะครับ บอนช่วงหน้าฝนนี้จะหาหัว คงลำบากอยู่เพราะครับ ถึงแม้เราจะมีหัวใหญ่แต่ว่าหัวข้างล่างนี้มันใช้ไม่ได้นะครับ มันมันได้เฉพาะตรงโคนมันนะครับ ก็ จากโคกลงไปแล้วตัวนี้ ก็จะเป็น ไม่รู้เงากวนอูหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะเคลมชื่ออีกทีหนึ่งนะครับ เป็นตัวหนังสือนะครับ เช็คก่อนนะครับ ผมไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่แต่ว่าปลูกอย่างเดียวนะครับ ปลูกแล้วก็ขาย เวลาลูกค้าเข้ามาเจอเขาก็ซื้อครับ ก็ชื่อนี้ก็เอาไว้ทีหลัง อันนี้เป็นสาวน้อยปะแป้งนะครับ เป็นบอนเก่านะครับ บอนได้หวยนะครับ เจ้ากรุงเดนมาร์กก็บอกไปแล้วนะครับ นี่กวดอิมนะครับ ใบมันจะมีสองแบบนะครับ แบบนี้กับแบบนี้มันเริ่มเริ่มจะกลายพันธุ์แล้วนะครับ จะออกมาในแนวแนวของตัวนี้นะครับ จะออกมาแนว แนวเดียวกันกับแบบนี้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นพกลงอีก หนึ่งถุงนะครับ อันนี้เป็นกวนอูนะครับ เห็นนะครับ นี่ก็ผ่าเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ มีดมันไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับ ก็แค่เตรียมดินแล้วก็หว่านไปแค่นั้นเองนะครับ อันไหนเกิดก็เอา อันไหนไม่เกิดก็ไม่เป็นไรนะครับ เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ ไม่ต้องซับซ้อน เดี๋ยวก็คอยดูผลงานต่อไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ